ตำนานราวตากผ้าผีสิงของทหารไทย ตากอะไรไว้มันก็หายทุกที โอเค วันนี้เรามีคอนเทนต์ใหม่ชื่อว่า Valor Story นะครับ โดย EP แรกคือเรื่องราวสุดพิศวงของราวตากผ้าผีสิง ไปฟังกันเลย เรื่องราวนี้เริ่มต้นที่ด้านหลังของกองร้อยของทหารไทย ซึ่งถ้าใครเคยไปก็จะพบกับราวตากผ้ายาวๆ ที่มีโครงเป็นเหล็ก หรือบางหน่วยอาจจะเป็นราวตากผ้าแบบบ้านๆที่พลเรือนใช้กันเลยก็มี ซึ่งความพิศวงของราวตากผ้าหลังกองร้อยเหล่านี้ก็คือ ถ้าหากว่าเราตากผ้าไว้แล้วกลับมาช้ากว่าเพื่อนๆในกองร้อยแล้วก็เสื้อผ้าของเราบางตัวมันก็จะหายไปโดยไม่มีเหตุผล เช่น ถ้าตากผ้าไว้4ตัว ตอนกลับมาเก็บเนี่ยมันก็อาจจะเหลือเพียง2ตัว หรือหนักที่สุดก็คือบางครั้งเสื้อผ้ามันอาจจะหายไปหมดเลย ไม่เหลือแม้แต่กางเกงใน ทหารบางนายเนี่ยอาจจะแก้เกมด้วยการเขียนชื่อไว้บนเสื้อผ้า เผื่อว่ามีผีร้ายที่จ้องจะขโมยเสื้อผ้าไปเนี่ยมันก็อาจจะเมตตา เพราะเห็นว่าเสื้อผ้าเหล่านี้มีเจ้าของแล้ว แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันก็หายไปเหมือนเดิมมาแหละ แต่ก็มีความโชคดีอยู่บ้าง เพราะว่าทหารไทยเนี่ยได้รับเสื้อผ้าแบบเดียวกันหมดทุกนาย ชุดเหมือนกันเดะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าของเราโดนผีร้ายเอาไปเนี่ยเราก็แค่แอบหยิบเสื้อผ้าของเพื่อนที่ตากข้างๆมาใช้แทน คนนู้นตัวหนึ่งคนนี้ตัวหนึ่งเก็บไปเรื่อยๆจนเสื้อผ้าเราครบเท่าเดิมพอเพื่อนเรามาเก็บเสื้อผ้าทีหลังแล้วก็เห็นว่าของตัวเองหายไป เพื่อนมันก็จะกลายเป็นวิญญาณร้ายเหมือนกับเรา เป็นผีที่แอบหยิบเสื้อของเพื่อนคนอื่นที่ตากไว้เป็นทอดๆเรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาและก็ทักษะการเอาตัวรอดขั้นพื้นฐานของทหารไทยที่ไม่ต้องให้สอนกันเลยทีเดียว จีเนียสฟังมาถึงตรงนี้ทุกท่านก็น่าจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมว่าผีร้ายที่แอบหยิบเสื้อผ้าของทหารไทยไปเนี่ยก็คือเพื่อนทหารด้วยกันเองนี่แหละ และนั่นทำให้เกิดเรื่องประหลาดสุดพิสดารตามมาเช่นทำไมบางครั้งเพื่อนเราถึงได้ใส่กางเกงในที่มีชื่อเราเขียนอยู่ หรือว่าถ้าเราลองเช็คในตู้เราดีๆเนี่ยก็จะพบว่ากางเกงแบงๆที่หน่วยแจกจ่ายให้เราตอนแรกแค่3ตัวเนี่ยตอนนี้เราอาจจะมีกางเกงแบงๆ10ตัวแล้วก็ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะเคยเจออะไรแปลกๆจากการตากผ้าที่เราตากผ้าหลังกองร้อยบ้างลองคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์กันไว้ได้เลยนะครับฝาก Valor Story ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ